สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่หนึ่งกรกฎาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลยเลสเตอร์ซิตี้ประกาศเซ็นสัญญาแพทสันดาก้ากองหน้าจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้นะผมแพทสันดาก้ากองหน้าชาวแซมเบียย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสัญญา ห้า ปีซึ่งดาวยิงวัยสองปีรายนี้ย้ายมาจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กนะฮะซึ่งเขาคนนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประตูทั้งจากการลงสนามรวม แปดสิบเจ็ด นัดให้กับทีมแชมป์จากทางลีกออสเตรีย โดยสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวแพทสันดาก้ากองหน้าดาวรุ่งจากสโมสรเรดบูลซัลซ์บวร์กด้วยสัญญายาว ห้า ปีซึ่งหัวหอกวัยสองปีรายนี้ดีกรีทีมชาติแซมเบียนั้นย้ายทางเรดบูลซัลซ์บวร์กทีมแกร่งจากลีกออสเตรียที่คว้าแชมป์ออสเตรียบุนเดสลีกาสี่ฤดูกาลติดต่อกันและก็คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยออสเตรเลียนคัพติดต่อกันในสามฤดูกาลหลังสุดนี้ โดยกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ยิงไปแล้วถึง หกสิบแปด ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดให้กับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กในทุกประการซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเขาคนนี้ยิงไปแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดทำให้เขาขึ้นแท่นดาวซัลโวในออสเตรียในบุนเดสลีกาและก็ยังได้รับนักเตะรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้กันอีกด้วยนะ โดยเพชรสันดาก้าได้ให้สัมภาษณ์กับทาง แอล ซี เอฟ ซี ดอท คอม มาว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เข้าร่วมสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่แห่งนี้มันเป็นความฝันของผมผมมีความสุขมากมายและก็ตั้งตารอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ผมติดตามเลสเตอร์ซิตี้มาตั้งแต่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมรู้สึกว่านี่เป็นสโมสรที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมเพราะเป็นทีมที่พร้อมลุ้นแชมป์ผมรู้ว่ามันจะไม่ง่ายแต่ผมก็พร้อมที่จะเผชิญความท้าทายครั้งใหม่นี้ ผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรในทุกๆวันและผมตั้งตารอจะได้เห็นแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ภายในสนามในเร็ววันนี้ โดยดาก้าคนนี้เกิดที่ประเทศแซมเบียนะฮะเขาใช้เวลาเล่นกับทางทีมเยาวชนอย่างทางเอนซากาเรนเจอร์และคาฟูเซลติกที่บ้านเกิดของเขาก่อนจะย้ายไป เอฟ ซี ไลฟริงในลีกออสเตรียด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพันสิบเจ็ด เขาคนนี้สร้างความประทับใจนะครับในลีกรองของออสเตรียในทันทีและในไม่ช้าก็สัญญา ห้า ปีกับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กในปลายปีนั้นแต่ยังคงเล่นกับทางไรฟริงด้วยสัญญายืมตัวกันต่อไป ผลงานของดาก้าสำหรับทีมเยาวชนของทางเรดบูลซัลซ์บวร์กนั้นยังคงเป็นที่จับตามองอย่างต่อเนื่องประตูของเขาได้รับชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูธลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะเหนือเบนฟิก้าและก็ทำให้เขาได้ก้าวลงไปเล่นในทีมชุดใหญ่ถึง สอง ครั้งในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โดยเรดบูลซัลซ์บวร์กนั้นคว้าแชมป์ในฤดูกาลนั้นโดยดาก้าทำผลงานได้โดดเด่นจนได้ลงเล่นในอีก ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลถัดไป พร้อมกับช่วยทั้งคว้าแชมป์ลีกและก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยได้สำเร็จ โดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เรดบูลล์ซัลซ์บวร์กนั้นคว้าดับเบิลแชมป์ได้อีกครั้ง โดยกองหน้าพรสวรรค์รายนี้ทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ประตูในฤดูกาลนี้ เช่นเดียวกับการได้ลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยประเดิมสนามในเกมถล่มเก่งไป หกต่อสอง เมื่อกันยายนปี สองพันสิบเก้า นั่นครับ ซึ่งพัฒนาการของดาก้านั้นยังคงดำเนินต่อไป และฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเขายิงไปแล้วทั้งหมด สามสิบ ประตูในทุกรายการ ทำให้สองฤดูกาลล่าสุดนั้นทำไปแล้วรวม หกสิบเอ็ด ประตู จากการลงเล่นเพียง แปดสิบเจ็ด นัด นอกจากนี้ดาก้ายังช่วยให้เรดบูลล์ซัลซ์บวร์กนั้นคว้าดับเบิลแชมป์ได้เป็นครั้งที่สามกันเลยทีเดียว โดยดาก้านั้นลงเล่นกับทางทีมชาติแซมเบียไปแล้ว ยี่สิบสอง ครั้ง ยิงไปแล้วถึง เจ็ด ประตู จนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเตะดาวรุ่งแห่งปีของทางสมาพันธ์ฟุตบอลแอฟริกันในปี สองพันสิบเจ็ด โดยดาก้าจะเข้ามารายงานตัวกับสโมสร และก็กับเพื่อนร่วมทีมใหม่ที่เลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะ เพื่อจะเตรียมตัวสำหรับการสู้ศึกฟุตบอลอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นต้นไปเลสเตอร์จะพลาดโกเซนสตาร์ของศึกยูโร สองพันยี่สิบ ของเยอรมนีในครั้งนี้หรือไม่ โชเซ่ มูรินโญ่ อดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลอังกฤษแสดงความชื่นชอบต่อทางโรบินโกเซนสตาร์ทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังจากที่ทางเลสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวจากทางอาตาลันตาเพื่อจะพูดคุยกันในทอล์กสปอร์ต ซึ่งโกเซนคนนี้ไม่ได้การที่ยอดเยี่ยมที่อาตาลันตาโดยลงเล่นให้กับเป็นแบ็กทรีซึ่งมูรินโญ่นั้นได้กล่าวถึงชายคนหนึ่งที่ทำให้โปรตุเกสแตกเป็นเสี่ยงในรอบแบ่งกลุ่มทำประตูและก็นำแสดงในการชนะไป สี่ต่อสอง อันน่าตื่นเต้น โดยเขาได้บอกว่าเขาโชคดีที่ทางโจอาคิมเลิฟให้เขาเล่นทางนั้น เป็นการแนะนำให้เขาเล่นการป้องกัน สาม คนนำทักษะแบบทางไดนามิกของเขามาสู่ทีมชาติและก็เล่นได้อย่างน่าทึ่งเลยนะ พวกเขาฆ่าโปรตุเกสด้วยการเล่นโจชัว คามิส จากทางด้านขวาเข้ามาข้างในเพื่อบรรทุกของภายในและก็ใช้โกเซนไว้ทางด้านซ้ายหนึ่งในฟูลแบ็กที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฟุตบอลยุโรปดูเหมือนว่าจะออกจากทางอาตาลันตาในหน้าร้อนนี้และตัวเอกที่แสดงในศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะยิ่งทำให้ความสนใจของบาร์เซโลนา จูเวนตุส และเพื่อนร่วมทีมเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณ น่าเสียดายสำหรับทางเลสเตอร์ซิตี้แต่ดูเหมือนว่าโกเซนนั้นจะผ่านนิ้วของทางเบรนดอน ร็อดเจอร์มาพอดิบพอดี โดยจิ้งจอกสยามยื่นข้อเสนอกว่า ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ตามการรายงานของคาซิโอแมคคาโตโกเซนนั้นมีอาการเย็นชาหลังจากที่ทางเลสเตอร์ซิตี้หลุดออกจากแชมเปี้ยนลีกในวันสุดท้ายของฤดูกาลเป็นปีที่สองติดต่อกัน หลังจากที่อาตาลันตาผนึกตำแหน่งของพวกเขาที่ตารางชั้นนำของยุโรปกันอีกครั้งทำไมผู้ชายที่มีความต้องการสูงเช่นนี้ถึงเปลี่ยนไป และทำให้ความน่าสนใจของทางเลสเตอร์ซิตี้กับทางโกเซนนั้นลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญนั่นเอง สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ได้คว้าตัวแพทสันดาก้าจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กและก็เป็นที่เข้าใจกันว่าพวกเขาไม่ได้มีงบประมาณที่จะได้ตามเอดูอาร์ตสักเท่าไหร่นัก โดยความหวังของทางเอดูอาร์ตในการหาเส้นทางสู่ธุรกิจภายใต้การคุมทีมของแบรนดอน ร็อดเจอร์กำลังย่ำแย่หลังจากที่ทางเลสเตอร์ทุ่มเงินกว่า ยี่สิบสาม ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเจมี่ วาร์ดี้คนต่อไปมาเป็นที่เรียบร้อย โดยชื่อของชาวฝรั่งเศสรายนี้อยู่อันดับต้นๆของรายการสินค้าที่ต้องการของโรเจอร์นับตั้งแต่อดีตหัวหน้าทีมเชลติกได้เข้าชิงตำแหน่ง King Power เมื่อ สอง ปีที่แล้ว แต่เรคคอร์ดสปอร์ตนั้นเข้าใจดีว่าโรเจอร์นั้นได้ยกเลิกแผนการยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ได้ลายเซ็นของแพทสันดาก้าในข้อตกลง ห้า ปีจากทางเรดบูลซัลซ์บวร์กเป็นที่เรียบร้อยโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเครื่องแต่งกายมิดแลนด์ได้รับการยืนยันแล้วว่าหมายว่าโรเจอร์นั้นยังคงเป็นแฟนใหญ่ของทางเอดูอาร์ตเหนือชาวไอริชไม่ได้มีงบประมาณในการถ่ายโอนขนาดใหญ่เพื่อทำตามข้อเสนอซึ่งมีค่าตัวค่อนข้างมีมูลค่าค่อนข้างจะสูงนะฮะและเลสเตอร์สงสัยมาว่าเชลติกนั้นจะรับมือได้ยากเนื่องจากค่าธรรมเนียมในการโอนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเอดูอาร์ตจะส่งตรงไปยัง พี เอส จี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่พาเขาไปที่สกอตแลนด์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โดยเป็นที่เข้าใจมาว่าโรเจอร์นั้นมองว่าดาก้าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากตำนานของเลสเตอร์ที่ชื่อมาว่าวาร์ดี้ในระยะยาวเนื่องจากฝีเท้าและกำลังการวิ่งของเขาค่อนข้างจะทำได้ดีเลยทีเดียว และนั่นหมายความว่าความหวังดีที่สุดของทางเอดูอาร์ตในการรักษาเส้นทางออกมามีแนวโน้มที่จะมาจากทวีปนั้นมากยิ่งขึ้นโดยที่ทางเอซีมิลานยังคงคิดว่าจะจับตาดูสถานการณ์ของเขาที่เชลติกต่อไป และงานนี้ยังมีข้อสงสัยอย่างมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเรกกิฟฟินหุ้นส่วนครั้งเดียวของทางเอดูอาร์ตหลังจากที่กองหน้าโพสต์โซเชียลมีเดียที่อยากรู้อยากเห็นซึ่งเขาสามารถเห็นการฝึกของตนเองในโรงยิมที่สวมชุดสกอตแลนด์มากกว่าอุปกรณ์ของสโมสรเชลติกซะอีก โดยกริฟฟินนั้นกลายเป็นตัวแทนอิสระอย่างเป็นทางการในวันพฤหัสบดีนี้แต่แสดงความหวังว่าจะถูกโยงเส้นชีวิตให้อยู่ที่สโมสรต่อไปอีกสองเดือน ทางเอชเจ้านายคนใหม่เชลติกชั้นนำของเชลซีตกลงปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของกริฟฟินคนนี้โดยมีแหล่งข่าวคนหนึ่งได้บอกกับทางเรคคอร์ดสปอร์ตมาว่าการพูดคุยนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีคริส ซัตตันอดีตกองหน้าเชลติกและก็ในคอลัมนิสต์ของเรคคอร์ดสปอร์ต รู้สึกผิดหวังกับสถานการณ์ของชาวสกอตเขาบอกกับทางเชลติกพอดแคสต์ของเดลี่เรคคอร์ดมาว่าเรย์เกฟฟินกำลังโพสต์รูปภาพบนอินสตาแกรมฉันกลับมาซ้อมแล้วกำลังฟิตมาดูกันได้เลยซึ่งการอภิปรายของกิฟฟินนั้นเริ่มน่าเบื่อหน่ายสกอตแลนด์ในศึกยูโรกริฟฟินควรได้รับเลือกหรือไม่ใช่เขาไม่ควรเพราะเขาไม่ได้อยู่ในระดับความฟิตมากพอไม่ได้ตลอดทั้งฤดูกาลเลยก็ว่าได้ และคลิปข่าวสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ